คราวนี้พาไปต่อนะครับในพื้นที่ของอำเภอพรเจริญนะครับมี รายงานตั้งแต่เมื่อวานนะครับในเรื่องของน้ำที่มีการเข้าท่วมในพื้นที่ชุมชนบางจุดนะครับเกิดขึ้นนะครับ โดยในพื้นที่นะครับมีการรายงานข่าวนะครับออกมานะครับ ว่าจังหวัดบึงกาฬนะครับแม่น้ำสงครามล้นตลิ่งท่วมพื้นที่สองอำเภอด้วยกันนะครับมีบ้านเรือนได้รับความได้รับผลกระทบนะครับสองร้อยสามสิบหลังคาเรือนด้วยกันครับ สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านนะครับอำเภอโซ่พิสัยอำเภอโซ่พิสัยอำเภอพรเจริญอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับระดับน้ำเช้าวันนี้นะครับเพิ่มสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะที่บริเวณทางเข้าบ้านน้อยสันติสุข หมู่ที่ห้าตำบลดอนย่านางอำเภอพรเจริญ ระดับน้ำบางช่วงนะครับสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ขอไปนะเป็นแม่น้ำสงครามนะครับ ระดับน้ำบางช่วงเนี่ยสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับแล้วก็รถทุกชนิดไม่สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านกว่าสามสิบครัวเรือนครับก็ต้องมีการใช้เรือในการเดินทางเข้าออกหมู่บ้านมานานกว่าสามสัปดาห์นะครับล่าสุดนะครับระดับน้ำเช้าวันนี้ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับก็ไหลเข้าท่วมพื้นที่ขยายวงกว้างเข้ามาในหมู่บ้านบ้านสันติสุขหมู่ที่ห้าครับบ้านสุขสาครหมู่ที่สี่บ้านเรือนถูกน้ำท่วมกว่าห้าสิบครอบครัวนะครับน้ำยังไหลเข้าท่วมตามพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วก็ถนนตามซอกซอยภายในหมู่บ้านบางจุดนะครับสูงกว่าห้าสิบเซนติเมตรประชาชนต้องเดินลุยน้ำออกมาจากบ้านเพื่อไปทำงานส่วนที่อยู่ไกลนะครับเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดบึงกาฬและฝ่ายป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเทศบาลตำบลดอนย่านางก็มีการ มีการนำนะครับในส่วนของรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบผู้ประสบภัยยกสูงมารับเด็กๆแล้วก็ผู้ใหญ่ที่อยู่หมู่บ้านออกมาส่งที่ปากทางเข้าหมู่บ้านเพื่อไปโรงเรียนไปทำงานส่วนชาวบ้านบางรายนะครับที่มีเรือก็พายเรือออกมาด้วยตนเองนะครับ ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนที่มีความจำเป็นต้องเดินทางตลอดครับก็ขนย้ายรถยนต์รถจักรยานยนต์มาไว้ปากทางเข้าหมู่บ้านซึ่งเป็นพื้นที่สูงโดยกำนันผู้ใหญ่บ้านก็มีการจัดเวรยามผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาขโมยทรัพย์สินครับ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมครับว่าแม่น้ำสงครามเนี่ยมีการล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมหมู่บ้านในครั้งนี้ส่งผลให้ประชาชนกว่าสองร้อยครัวเรือนต้องได้รับผลกระทบถนนทางเข้าหมู่บ้านน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรสี่สิบครอบครัวต้องมีการสัญจรทางน้ำโดยการใช้เรือแทนรถยนต์และกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบครอบครัวครับต้องมีการใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมมานานกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว นอกจากนี้ครับในพื้นที่ของบ้านสมสนุกหมู่ที่หกบ้านสุขเจริญหมู่ที่สิบสองตำบลท่าสะอาดอำเภอเซกาที่อยู่ติดกับแม่น้ำสงครามก็ถูกน้ำสงครามนะครับล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือนแล้วก็พื้นที่การเกษตรมีชาวบ้านได้รับผลกระทบกว่าห้าสิบครอบครัวนะครับซึ่งนายจักรพงศ์พันเพ็งในอำเภอเซกาพร้อมด้วยนายสมศักดิ์ราชชมพูนายกเทศมนตรีตำบลท่าสะอาดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็มีการลงพื้นที่มอบถุงยังชีพให้กับประชาชนผู้ประสบภัยในเบื้องต้นแล้วนะครับ นี่ก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่นะครับ ของอำเภอพรเจริญอำเภอเซกานะครับที่มีแม่น้ำสงครามนะครับก็ ฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ส่งผลให้น้ำนะครับมีการล้นนะครับเอ่อล้นเข้ามาท่วมในพื้นที่ชุมชนก็มีผลกระทบนะครับถึงสองร้อยครอบครัวสองร้อยครัวเรือนกันเลยนะครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับในพื้นที่จังหวัดบึงกาฬของเราครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้งแปดอำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา